10 ประโยชน์มะพร้าวสารพัดดูแลสุขภาพ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับวันนี้ก็มีความรู้สาระดีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกแล้วครับพอพูดถึงมะพร้าวครับทุกๆคนครับรู้จักกันอย่างแน่นอนครับไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หรือคนชราครับ สามารถนะครับทานเจ้ามะพร้าวได้เพราะมะพร้าวนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายของเราครับทานน้ำแล้วก็ทานเนื้อได้อีกด้วยนะครับผม แต่วันนี้ครับก็เลยจะมาบอกถึงประโยชน์ของมะพร้าวครับว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปฟังเลยว่าประโยชน์ของมะพร้าวมีอะไรกันบ้างก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามกด Subscribe ครับเพราะว่าความรู้สาระดีจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับตามผมเลยว่าประโยชน์ของมะพร้าวมีอะไรกันบ้างที่เรากินกันอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อนๆ 1. ช่วยดับกระหายคลายร้อนครับอากาศร้อนๆแนะนำมะพร้าวเลยครับเพื่อนๆอากาศร้อนๆครับทำให้รู้สึกกระหายน้ำครับแนะนำครับน้ำมะพร้าวครับเป็นตัวช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆเพราะมะพร้าวครับเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นอีกทั้งครับยังมีกลูโคสฟรุตโตสในปริมาณที่มากครับร่างกายครับจะสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีครับดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจครับหากเราดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปครับจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นและกระชุ่มกระชวยนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. เป็นเกลือแร่ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ รู้ไหมว่า เรานะครับสามารถดื่มน้ำมะพร้าวครับแทนเครื่องดื่มเกลือแร่ได้เลยครับหลังจากที่เราออกกำลังกายเหนื่อยๆมาหรือว่ามีอาการท้องเสียครับเพราะว่าในน้ำมะพร้าวครับมีโพแทสเซียมโซเดียมแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโอสารอาหารเยอะมากๆเลยครับแล้วก็มีวิตามินต่างๆครับเป็นสารอาหารชนิดเดียวกับเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับเพื่อนๆจึงช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียลดอาการขาดน้ำได้ดีอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. เพิ่มน้ำในคนที่มีภาวะขาดน้ำนะครับ ในมะพร้าวมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่สูงมากนะครับเพื่อนๆซึ่งทุกคนก็รู้อย่างแน่นอนครับว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญของการดำรงชีวิตของเราแค่ไหนฉะนั้นหากรู้สึกว่าขาดน้ำครับ อยากจะแนะนำน้ำมะพร้าวและทั้งเนื้อครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเพิ่มน้ำให้แก่ร่างกายของเราได้นะครับเพื่อนๆทุกคน 4. ช่วยกระเพาะปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆ การดื่มน้ำมะพร้าวครับจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายทำให้ปัสสาวะ เป็นอย่างปกติครับซึ่งจะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของเราได้ขับสารพิษและแบคทีเรียต่างๆที่ตกค้าง ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพครับส่งผลให้กระเพาะปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้นและลดความเสี่ยงโรคต่างๆในระบบขับถ่ายปัสสาวะได้ดีนะครับเพื่อนๆทุกคน 5. บำรุงผิวลดริ้วรอยนะครับเพื่อนๆการดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายก็จะช่วยให้ผิวพรรณของเราสดใสไม่แห้งกร้านถ้าเราดื่มน้ำมะพร้าวก็จะส่งผลให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกครับเพราะว่าน้ำมะพร้าวเป็นแหล่งของสารอาหารมากมายทั้งโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมครับรวมถึงวิตามินซีครับที่ช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดช่วยสมานแผลและช่วยให้ผิวกระชับแต่งตึงครับผมแนะนำน้ำมะพร้าวในทุกๆวันเลยนะครับเพื่อนๆ 6. บำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรงครับ ในน้ำมะพร้าวครับมีปริมาณของแคลเซียมครับที่สูงมากครับในน้ำมะพร้าวครับ มีไขมันอิ่มตัวครับมีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดีครับมีหน้าที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมให้เข้าสู่กระดูกของเราได้อย่างเต็มที่ครับทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้นยังช่วยลดการชะลอภาวะโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆแค่ทานน้ำมะพร้าวให้บ่อยๆนะครับผม 7. ช่วยปรับฮอร์โมนสำหรับคนที่หมดประจำเดือนนะครับเพื่อนๆการกินมะพร้าวครับช่วยปรับฮอร์โมนของสตรีวัยหมดประจำเดือนครับแล้วก็คนที่เป็นผู้ชายวัยทองได้ดีมากนะครับเพราะว่ามีการวิจัยพบว่าฮอร์โมนพืชหลายตัวในมะพร้าวครับผมมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับฮอร์โมนเอสโตรเจนครับซึ่งช่วยปรับปรุง สมดุลฮอร์โมนทำให้ผิวพรรณสดใสชะลอการเกิดริ้วรอยลดความเสี่ยงอาการอัลไซเมอร์และช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ วัยหมดประจำเดือนหรือว่าคนที่เป็นวัยทองครับแนะนำน้ำมะพร้าวเลยครับดีมากๆนะครับเพื่อนๆทุกคน 8. รักษาโรคอัลไซเมอร์นะครับผม มีงานวิจัยพบว่าน้ำมะพร้าวครับ พบว่าในน้ำมะพร้าวนะครับจะช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ครับเพราะว่า พบว่ามะพร้าวครับมีสารต่างๆที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราช่วยยับยั้ง บำรุงสมองบำรุงประสาทและก็ความผิดปกติของระบบประสาทให้กลับมาได้ดีครับแค่เราทานน้ำมะพร้าวบ่อยๆนะครับเพื่อนๆ 9. ช่วยลดความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ มะพร้าวครับมีโพแทสเซียมที่สูงมากครับผม ที่นะครับช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นและยังช่วยลดระดับความดันในร่างกายของเราและดูแลหัวใจของเราได้ครับลดความเสี่ยงโรคหัวใจลงไปได้ลดความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดต่างๆได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าวันไหนครับกินโซเดียมเยอะหรือว่าอาหารที่เค็มมากครับควรดื่มน้ำมะพร้าวครับเพราะว่ามันมีโพแทสเซียมจะไปช่วยลดปริมาณของ โซเดียมและทำให้ระดับความดันโลหิตรวมทั้งหัวใจของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับเพื่อนๆ 4. ควบคุมน้ำตาลในเลือดนะครับ อาหารต่างๆครับก็มีส่วนผสมของน้ำตาลกลูโคสนะครับเมื่อเรากินเข้าไปมันจะเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วเมื่อน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นครับอินซูลินก็จะสูงขึ้นตามแถมอินซูลินที่สูงนั้นก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลส่วนเกินให้กลายเป็นไขมันได้นะครับเพื่อนๆและสะสมอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายครับก็จะส่งผลให้เกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดครับ เราควรกินอาหารนะครับที่มีปริมาณที่น้ำตาลน้อยครับก็แนะนำให้ทานน้ำมะพร้าวครับเพราะว่ามีน้ำตาลก็สูงจริงครับแต่เป็นน้ำตาลที่มีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ดีครับจึงช่วยลดการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตไปเป็นน้ำตาลได้ครับทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงเกินนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ทานน้ำมะพร้าว ในทุกๆวันครับยิ่งดีมากๆเลยครับเพื่อนๆอันนี้ครับผมก็คือประโยชน์ 10 อย่างของน้ำมะพร้าวครับที่มาแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนครับอย่าลืมครับให้รีบหาน้ำมะพร้าวมาทานกันเลยนะครับผมทานวันละ1ลูกก็เพียงพอแก่ร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆแล้วก็ควบคู่กับทานอาหารที่มีประโยชน์ผักผลไม้ออกกำลังกายทานน้ำให้บ่อยก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือประโยชน์ของน้ำมะพร้าวไม่รวมเนื้อนะครับเพื่อนๆทุกคนและคราวหน้าผมก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกในครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน